นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
10พอค่าหรือจะสู่1พอหน้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วข่าวดีข่าวด่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าเกษตรกรทุกท่านโอกาสของความร่ำรวยความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาให้ดีขึ้นอย่างทั่วถึงลานลำย่องการเกษตรนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรฮอดบ้านฮอดซองกันแล้วนั่นก็คือปุ๋ยยอดธงผลิตจากแร่ธรรมชาติมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอีกมากมายซอยให้พืชโตเร็วใหญ่ไวใส่ได้กับพืชทุกชนิดปุ๋ยยอดธงใส่กับหอมแดงเฮ็ดให้ต้นเขียวใบตั้งให้หัวใหญ่น้ำหนักดีสีสวยต้านทานโรคหัวเน่ารากเน่าโคนเน่าปุ๋ยยอดธงใส่กับพริกเฮ็ดให้ต้นงามแข็งแรงต้านทานโรคดอกดกผลผลิตดีใส่กับหน้าเข่าซอยให้แตกก่อหลายลำต้นแข็งแรงใบตั้งห่วงใหญ่ห่วงดกใส่ได้ทั้งหน้าปีและหน้าปรังปุ๋ยยอดธงใส่กับยางพาราที่เริ่มปลูกทำให้ลำต้นแข็งแรงใบใหญ่ใบหนาแตกชัดเร็วพร้อมทั้งยางพาราที่ได้กรีดแล้วเมื่อท่านใส่ปุ๋ยยอดธงเฮ็ดให้น้ำยางหลายคุณภาพดีแถมยังป้องกันหนายางตายนิ่งปุ๋ยยอดธงใส่กับข้าวโพดทำให้ฝักใหญ่ฝักยาวเม็ดใหญ่เม็ดเต็มและพืชทุกชนิดเมื่อใส่ปุ๋ยยอดธงรับรองว่ารวยแน่นอนเพราะว่าปุ๋ยยอดธงจะช่วยให้ท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตผลกำไรเกษตรกรปลอดภัยจากสารพิษอย่าลืมเด้อโอกาสดีๆแบบนี้บ่ได้มีมาบ่อยๆนะจ๊ะจะบอกให้อยากรวยอยากเป็นเศรษฐีอยากได้ผลผลิตหลายกว่าทุกปีปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้องบ้านเฮาลืมตาอ้าปากได้มั่นใจใส่ปุ๋ยยอดท่องเด้อครับปุ๋ยยอดท่องจำหน่ายที่ร้านลำย่องการเกษตรร้านอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันบ้านเมาตำบลละลายอำเภอกันทรารมโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
062-626-2398 ย้ำ 062-626-2398